กลางย่านคนต่างชาติในโตเกียวเสียงไซเรนของตำรวจดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้คนต่างหันมามองด้วยความสงสัย ขณะที่ชาวเขมรจำนวนมากในบริเวณนั้นเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกประหลาดที่ปกคลุมไปด้วยความตึงเครียด ข่าวลือแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วในกลุ่มแรงงานเขมรว่า รัฐบาลญี่ปุ่นเริ่มตรวจสอบรายชื่อผู้อยู่อาศัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการต่อต้านรัฐบาลฮุนเซน หลายคนต่างพูดกันเบาๆว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองได้บุกไปยังหอพักแรงงานบางแห่งเพื่อสอบถามข้อมูล ทำให้ความกลัวแผ่กระจายอย่างรวดเร็ว ผู้ที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นมาหลายปีเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง หลายคนเก็บของใช้ส่วนตัวและเอกสารสำคัญไว้ใกล้ตัว เตรียมพร้อมหนีออกจากเมืองหากสถานการณ์เลวร้ายลง ในโซเชียลมีเดียมีการแชร์ภาพแรงงานเขมรบางกลุ่มกำลังร่ำลากันก่อนออกจากโตเกียว มุ่งหน้าไปยังเมืองเล็กๆที่คิดว่าจะปลอดภัยกว่าบางคนบอกว่า ญี่ปุ่นไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะสังคมเริ่มมองคนเขมรด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ ความทรงจำของเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนที่แรงงานเกาหลีเหนือถูกส่งกลับประเทศโดยไม่ผ่านกระบวนการทางกฎหมาย กลับมาหลอกหลอนผู้คนอีกครั้งหลายครอบครัวพากันร้องไห้กลัวว่าหากถูกส่งกลับกัมพูชาพวกเขาอาจถูกจับหรือหายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ ข่าวการจับกุมผู้ลี้ภัยการเมืองเขมรในต่างประเทศที่เคยเกิดขึ้นจริงในอดีต ยิ่งทำให้ทุกคนเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข่าวลือ ในย่านนาโกย่าสถานการณ์ก็ไม่ต่างกันมากนักกลุ่มเยาวชนเขมรพยายามรวมตัวกันพูดคุยถึงแนวทางการป้องกันตัวเอง พวกเขาเริ่มตั้งกลุ่มแชทลับเพื่อส่งสัญญาณเตือนหากมีเจ้าหน้าที่มาที่พัก หนึ่งในกลุ่มโพสต์ข้อความว่า เราไม่ได้ทำผิดเราแค่ต้องการอิสรภาพให้กับประเทศของเรา คำพูดนี้ถูกแชร์ออกไปหลายพันครั้งในชั่วข้ามคืน และจุดประกายให้เกิดกระแสใหม่ในหมู่ผู้อพยพเขมรทั่วญี่ปุ่น ไม่กี่วันหลังจากนั้นคลิปวิดีโอหนึ่งเริ่มปรากฏใน ติ๊กต็อก เป็นภาพชายหนุ่มชาวเขมรยืนอยู่ในสวนสาธารณะใกล้สถานีชินจูกุ เขาสวมเสื้อทหารลายพรางและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เราจะไม่ยอมให้ระบอบฮุนเซนทำลายอนาคตของลูกหลานเราอีกต่อไป คลิปนี้กลายเป็นไวรัลภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชาวเขมรในหลายประเทศต่างส่งกำลังใจและแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน บางคนถึงกับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นธงชาติกัมพูชาพร้อมคำว่า เสรีภาพเพื่อเขมร ขบวนการเล็กๆนี้ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างไม่คาดคิดกลุ่มเยาวชนเริ่มรวมตัวกันมากขึ้น พวกเขาเรียกตัวเองว่า ทหารปลดแอก และใช้เครื่องแบบทหารเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้าน พวกเขาไม่ได้ถืออาวุธจริงแต่ใช้เพียงสัญลักษณ์ของความกล้าและความหวัง หลายคนถ่ายภาพในชุดทหารแล้วโพสต์ข้อความเรียกร้องให้ประชาชนกัมพูชาลุกขึ้นสู้กับระบอบเผด็จการ เสียงจากโตเกียวถูกส่งต่อไปยังกัมพูชา ผ่านอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีพรมแดน ชาวญี่ปุ่นบางส่วนเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้ และเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแรงงานเขมรในประเทศของพวกเขา รายการข่าวท้องถิ่นเริ่มพูดถึง ขบวนการทหารเขมรในญี่ปุ่น ที่แต่งกายคล้ายทหารแต่ประกาศสันติวิธี รัฐบาลญี่ปุ่นออกมาแถลงว่ากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะไม่ยอมให้มีกิจกรรมใดที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อย แต่ในทางกลับกันกระแสสนับสนุนเสรีภาพก็เพิ่มสูงขึ้นในหมู่คนหนุ่มสาวญี่ปุ่นบางกลุ่มที่เห็นใจผู้ลี้ภัยทางการเมือง ในตอนค่ำของวันอาทิตย์หนึ่งกลุ่มชาวเขมรในโตเกียวจัดการชุมนุมเล็กๆบริเวณสวนโยโยมิพวกเขาจุดเทียนและร้องเพลงชาติของกัมพูชาด้วยน้ำตาเสียงร้องนั้นสะท้อนออกไปในความมืดของเมืองใหญ่มีหญิงคนหนึ่งพูดเบาๆว่าเรามาไกลแล้วและเราจะไม่กลับไปเป็นคนที่ถูกปิดปากอีกต่อไปคำพูดของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอีกหลายร้อยคนที่แอบดูผ่านไลฟ์สดความกลัวเริ่มกลายเป็นพลังความเงียบเริ่มกลายเป็นเสียงแห่งการต่อต้านและญี่ปุ่นที่เคยเป็นเพียงที่หลบภัยกำลังกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การปลุกระดมทางการเมืองครั้งใหญ่ของชาวเขมรในต่างแดนเมื่อคลิปของชายชาวเขมรในชุดทหารปลดแอกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกออนไลน์สถานการณ์ในอาเซียนก็เริ่มเดือดขึ้นทันทีสื่อในไทยลาวเวียดนามและมาเลเซียต่างรายงานข่าวเกี่ยวกับขบวนการเขมรในญี่ปุ่นที่กลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ทางการเมืองผู้เชี่ยวชาญบางคนเตือนว่าเรื่องนี้อาจบานปลายเป็นปัญหาระดับภูมิภาคเพราะมันแตะต้องทั้งประเด็นสิทธิมนุษยชนการเมืองและอำนาจของรัฐบาลกัมพูชาฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนและนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันออกมาแถลงว่ามีกลุ่มมือที่สามอยู่เบื้องหลังพยายามบ่อนทำลายเสถียรภาพของกัมพูชาเขายังกล่าวหาญี่ปุ่นว่า เพิกเฉยต่อกฎหมายระหว่างประเทศและเปิดพื้นที่ให้ผู้ก่อการร้ายทางความคิดคำพูดนี้สร้างแรงสะเทือนในเวทีอาเซียนทันที ทางฝั่งญี่ปุ่นกลับตอบโต้อย่างระมัดระวังโฆษกรัฐบาลยืนยันว่าญี่ปุ่นเคารพเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและสิทธิมนุษยชนของทุกคนแต่ก็จะไม่ยอมให้ประเทศกลายเป็นฐานขององค์การเคลื่อนไหวทางการเมืองที่อาจกระทบต่อประเทศอื่นเสียงวิจารณ์ภายในประเทศเริ่มแอตกออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งมองว่าญี่ปุ่นควรปกป้องผู้อพยพเขมรในฐานะผู้ลี้ภัยการเมืองอีกฝ่ายกลับเห็นว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาอาจนำปัญหาความมั่นคงมาสู่สังคมญี่ปุ่นความขัดแย้งทางความคิดเห็นนี้สะท้อนอยู่ในทุกเวทีตั้งแต่รายการโทรทัศน์ไปจนถึงโซเชียลมีเดีย ขณะเดียวกันกลุ่มทหารปลดแอกเขมรยังคงจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องพวกเขาส่งคลิปสั้นๆจากโตเกียวโอซาก้าและโยโกฮาม่าพูดถึงความหวังที่จะเห็นกัมพูชาเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยจริงๆบางคลิปมีข้อความว่าเราจะกลับไปบ้านเกิดเมื่อมันปลอดภัยมีผู้เข้าชมหลายล้านครั้งภายในไม่กี่วันความเคลื่อนไหวนี้สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ในกัมพูชาที่ติดตามจากในประเทศผ่าน วี พี เอ็น แม้รัฐบาลจะพยายามปิดกั้นข่าวแต่ก็ไม่อาจหยุดกระแสได้ฮุนมาเน็ตจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ติดตามและรายชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มต่อต้านทันทีทำให้ญาติของบางคนที่อยู่ในกัมพูชาถูกเรียกไปสอบสวน สื่อในไทยเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นสัญญาณขององค์การแตกแยกในอาเซียนเพราะกัมพูชาและญี่ปุ่นเคยมีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอย่างแน่นแฟ้นแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองนักวิเคราะห์บางคนมองว่านี่อาจเป็นสงครามเย็นขนาดย่อมภายในอาเซียนที่แบ่งฝ่ายระหว่างประเทศที่สนับสนุนสิทธิมนุษยชนกับประเทศที่ยึดอำนาจนิยมฮุนมาเน็ตออกคำสั่งด่วนให้สถานทูตกัมพูชาในโตเกียวประท้วงญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการและเรียกร้องให้ส่งตัวผู้ยุยงปลุกปั่นกลับประเทศ ญี่ปุ่นตอบกลับด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวว่า จะไม่มีการส่งผู้ใดกลับหากยังมีความเสี่ยงต่อชีวิตหรือเสรีภาพของพวกเขา ถ้อยคำนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศแตกร้าวทันที กัมพูชาประกาศระงับโครงการลงทุนบางส่วนของญี่ปุ่นในพนมเปญและเรียกเอกอัครราชทูตกลับประเทศชั่วคราว สื่อกัมพูชาของรัฐเริ่มโจมตีญี่ปุ่นว่า แทรกแซงกิจการภายใน ขณะเดียวกันประชาชนบางส่วนในกัมพูชาที่เห็นต่างกับรัฐบาลกลับยกย่องญี่ปุ่นว่าเป็นประเทศที่กล้ายืนหยัดเพื่อความยุติธรรม ในญี่ปุ่นการเคลื่อนไหวของชาวเขมรยิ่งทวีความเข้มข้น พวกเขาจัดการชุมนุมใหญ่หน้าสถานทูตกัมพูชาในโตเกียว ผู้คนถือป้ายข้อความทั้งภาษาเขมร อังกฤษและญี่ปุ่นเขียนว่า เราต้องการเสรีภาพไม่ใช่ความกลัว และอย่าส่งเรากลับไปตาย ภาพเหล่านั้นถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลกผ่านอินเทอร์เน็ต บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ก็เปี่ยมด้วยพลังของความหวังที่ยากจะดับลง ฮุนมาเน็ตออกมาขู่ผ่านสื่อว่า จะตามล่าผู้ทรยศไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน คำพูดนี้ยิ่งทำให้กระแสต้านรัฐบาลเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ค่ำคืนนั้นผู้คนในอาเซียนต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วยลมหายใจรอดูผล ญี่ปุ่นยังคงยืนยันหลักการสิทธิมนุษยชน ส่วนกัมพูชาก็ยืนกรานว่ากำลังป้องกันประเทศจากภัยคุกคามภายนอก ความตึงเครียดลุกลามไปยังเวทีการทูตของอาเซียน และไม่มีใครรู้ว่านี่จะจบลงอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือการลุกขึ้นของชาวเขมรในญี่ปุ่นได้จุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในภูมิภาคนี้ และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่อาเซียนไม่อาจกลับไปเหมือนเดิมได้อีกต่อไป